สวัสดีค่ะ รีวิวตัวจอนะคะ 1K แรม 4 ROM 64 นะคะ CPU 8 Core 1.8 ซึ่งหลังจออลูมิเนียม ระบบเสียง DSP นะคะ จากแบรนด์ ZEUS อีกสเปคขายดีนะคะ วันนี้ติดตั้งให้กับลูกค้า Toyota Revo นะคะ เหมือนเดิมไม่ว่าติดตั้งกับรถรุ่นไหนนะคะมันจะแตกต่างกันแค่body ข้างนอก แล้วก็ฟังก์ชันเดิมๆของตัวรถนะคะ ส่วนการใช้งานจอเนี่ยก็เหมือนกันหมดนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเรายังไม่เคยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ปัดไอคอนด้านบนลงมานะคะ แล้วก็จิ้มรูป Wi-Fi ค้างไว้นะคะ และหาชื่อ Hotspot เราจะเป็น Wi-Fi บ้านหรือ Hotspot จากมือถือก็ได้นะคะ หรือใครจะใส่ซิมการ์ดก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้นะคะ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อ มือถือเครื่องไหนเคยเชื่อมแล้วนะคะ ครั้งต่อไปปล่อยมาเขาก็จะเชื่อมให้auto เลยนะคะ จะมีรูป Wi-Fi ขึ้นตรงนี้ ส่วนถ้าใครใส่ซิมนะคะ พอร์ตในการใส่ซิมจะอยู่ในลิ้นชักนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วก็กดรีเซ็ตจอ1ที รูป 4G 5G ก็จะขึ้นด้านบนเช่นเดียวกันนะคะ ที่ร้านเนี่ยจะอัปเดตจอให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สิ่งที่ลูกค้าต้องทำอย่างต่อไปก็คือล็อกอิน Gmail ของตัวเองเข้ากับตัว Play Store ตรงนี้นะคะ เพื่อไว้อัปเดตแอปหรือโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบเพิ่มเติมเหมือนเราซื้อซัมซุงมา1เครื่องนั่นแหละค่ะ ก็เอาเมลมาล็อกอินนะ คราวนี้หน้าหลักของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีพวก YouTube นะคะแอปที่เราใช้ประจำนะคะ ใส่ไว้ตรงนี้ 4 แอปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว Google นะคะ พวก MP3 ก็กดรูปดนตรีตรงนี้เลยก็ได้นะคะ กดด้านซ้ายก็จะเจอชื่อเพลงในแฟลชไดรฟ์ของเรานะคะ เล่นเยอะๆ กดสี่เหลี่ยมซ้อนด้านบนตรงนี้นะคะ ปัดมากดล้างทั้งหมดเพื่อเคลียร์แอปนะคะ และอยากดูแอปไหนก็ค่อยกดขึ้นมาใหม่ การใช้งานทีละแอปก็ไม่มีอะไรค่ะ กดเข้ามาแล้วก็กดออกนะคะ เร่งเสียงเบาเสียงใดๆ control พวงมาลัยมีมาใช้ได้ปกตินะคะ หน้าตาแอปเนี่ยเหมือนในโทรศัพท์เลยนะคะ กดขยายใหญ่ได้นะคะ อย่างเป็นจอ 1K ก็จะไม่มีปุ่มด้านข้างเนาะ เราก็ปัดด้านบนลงมาก็ได้นะคะ เวลาที่เราจะออกจากแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าอยากแบ่ง2หน้าจอนะคะสำหรับ UI นี้นะ ลูกค้าจะต้องกด Google Map ให้เป็นแอปใหญ่แบบนี้ก่อน กดตัวสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมคู่ แอป Google Map จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขวาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะดูคู่กับแอปอะไร เราก็กดเข้าไปนะคะ ขณะแบ่ง2จอเราก็สามารถค้นหาสถานที่นะคะ เปลี่ยนเพลงได้ตามปกติเลยนะคะ ใครอยากดูเพลงไปพร้อมกับแผนที่นำทางนะคะ ก็จะกดแบบนี้นะคะ เปลี่ยนเพลงผ่าน control พวงมาลัยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งขณะแบ่ง2จอ หรือว่าทีละแอปก็ตามนะคะ ถ้าเราต้องการกลับแอปเดียวนะคะ จิ้มเส้นกลางปัดแอปที่เราไม่ดูทิ้งไป แค่นั้นเองนะคะ แอปนี้ก็จะเป็นแอปดูทีวีสดนะคะ กดฟรีทีวีนะคะ ไม่ต้องล็อกอิน อันนี้ทางร้านลงเป็น APK ไปให้นะคะ
ทำไม
ภาพสวยงามคมชัดเลยนะคะ มีช่องให้เลือกดูเยอะ ส่วนถ้าชอบแอปอื่นก็ดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store นะคะ ปุ๊บ
หมายความว่ายังไง
จะออกจากแอปปัดด้านบนลงมากดรูปบ้าน แอปเพิ่มเติมกดไอคอนกลมๆตรงนี้นะคะ เชื่อมบลูทูธคุยโทรศัพท์ได้หมดนะคะ ถ้าจะเล่น Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายให้ลูกค้าเชื่อมบลูทูธกับตัวจอก่อน แล้วเข้าที่ฟังก์ชัน Z-Link นะคะ เขาจะขึ้นตัวโหลดสีเขียวมาให้เราเชื่อมต่อกับมือถือนะคะ แล้วก็จะเด้งหน้า Android Auto Apple CarPlay มา หรือถ้าจะเล่นแบบเสียบสายก็เสียบเข้ากับพอร์ตของตัวจอนะคะ แล้วก็เข้าที่ฟังก์ชันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าต้องการหรี่แสงนะคะ ปัดด้านบนลงมา อันนี้จะเป็นหรี่แสง อันนี้ก็จะเป็นเสียงนะคะ ปึ๊บ เวลาจะออกหน้าโฮมก็สามารถกดไอคอนด้านล่างตรงนี้ขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ ปัดขึ้นมากดรูปบ้าน บวกลบเสียงได้หมดนะคะ โอเค การใช้งานก็จะประมาณนี้นะคะ DSP ก็จะเป็นตัวปรับเสียงนะคะ อย่างคันนี้ติดทั้งพร้อมตัวกล้องถอยนะคะ ใส่เกียร์ถอยก็จะ ขึ้นภาพถอยให้อย่างนี้เลยนะคะ หรือใครมีกล้องเดิมศูนย์ใดๆก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ใส่เกียร์ถอยตัดภาพกล้องถอยนะคะ โอเค ก็สามารถดาวน์โหลดแอปที่ชื่นชอบเพิ่มเติมเองได้ผ่าน Play Store นะคะ การใช้งานส่องหน้าจอก็ ทวนให้ดูอีกรอบกด Google Map เป็นใหญ่นะคะ กดไอคอนสี่เหลี่ยม คู่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกแอปที่เราจะดูคู่กัน เท่านั้นเองนะจ๊ะ กับแอปเดียว จิ้มเส้นกลางแอปไหนไม่ดูปัดทิ้งไปนะคะ เล่นเยอะๆ ก็อย่าลืมเคลียร์แอปกดสี่เหลี่ยม ซ้อนนะคะ กดล้างทั้งหมด โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้งาน ถ้าต้องการเปลี่ยนตัว Hotspot เป็นชื่ออื่นนะคะ ก็จิ้มรูป Wi-Fi ค้างไว้แล้วก็มาค้นหาแล้วก็ใส่รหัสนะคะ เครื่องไหนเคยใส่รหัสไว้แล้วเขาก็จะจำไปแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ